ในพื้นที่ที่ผมปฏิบัติราชการอยู่เนี่ยก็มีประชาชนจำนวนไม่น้อยเลยนะครับที่เข้ามาร้องขอความช่วยเหลือต่อพนักงานอัยการสำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมาย เพื่อให้พนักงานอัยการยื่นคำร้องขอต่อศาลเพื่อสั่งให้บุคคลเป็นคนสาบสูญ แล้วเหตุผลใดนะครับ จึงจำเป็นที่จะต้องร้องขอต่อศาลเพื่อสั่งให้บุคคลเป็นคนสาบสูญนะครับก็เนื่องจากว่าผู้สาบสูญบางคนเนี่ย มีทรัพย์สินไม่ว่าจะเป็นบ้านที่ดินรถ หรือสิทธิเรียกร้องในทรัพย์สินต่อบุคคลภายนอกนะครับทำให้บุคคลในครอบครัวเนี่ยไม่สามารถที่จะจัดการทรัพย์สินของบุคคลนั้นได้ผลทางกฎหมายนะครับ ที่จะสามารถร้องขอต่อศาลนะครับ หลักเกณฑ์ทางกฎหมายนะครับก็มีอยู่ด้วยกัน2เหตุด้วยกันนะครับ เหตุปกติและเหตุกรณีพิเศษนะครับ เหตุปกติก็คือเป็นกรณีที่ บุคคลเนี่ยไปเสียจากภูมิลำเนาหรือถิ่นที่อยู่นะครับโดยไม่มีใครรู้ว่ายังมีชีวิตอยู่หรือไม่นะครับตลอดระยะเวลา5ปีนะครับผม และเหตุกรณีพิเศษเนี่ยระยะเวลาก็จะลดลงเหลือ2ปีนะครับนับแต่วันที่การรบหรือการสงครามได้สิ้นสุดลงและบุคคลนั้นได้สูญหายไปจากการรบหรือการสงครามนั้น 2. นับแต่วันที่ยานพาหนะที่บุคคลนั้นเดินทางได้อับปางสูญหายหรือถูกทำลายไป และ 3. นับแต่วันที่ เหตุพยันตรายอย่างอื่นนอกจากที่กล่าวไปแล้วนะครับได้ผ่านพ้นไปและบุคคลนั้นได้สูญหายไปจากเหตุพยันตรายนั้นนะครับเช่นแผ่นดินไหวหรือสึนามินะครับผม และผู้มีสิทธิ์ร้องขอ ในการ ยื่นคำร้องเพื่อให้บุคคลใดเป็นคนสาบสูญเนี่ย ก็จะมีอยู่2คนด้วยกันก็คือผู้มีส่วนได้เสีย ก็จะเป็นบุคคลในครอบครัวญาตินะครับเป็นต้นและพนักงานอัยการนะครับ ผลทางกฎหมายเมื่อศาลได้มีคำสั่งให้บุคคลใดเนี่ยเป็นคนสาบสูญนะครับ กฎหมายให้ถือว่าบุคคลนั้นได้ถึงแก่ความตายทั้งนี้เป็นไปตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 62 นะครับ และเมื่อกฎหมายให้ถือว่าบุคคลนั้นได้ถึงแก่ความตายกฎหมายยังกำหนดต่อไปอีกว่าให้ทรัพย์สินของบุคคลนั้นตกทอดแก่ทายาทนะครับทั้งนี้ก็เป็นไปตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1602 ทายาทของผู้สาบสูญผู้มีส่วนได้เสียในทรัพย์สินของผู้สาบสูญและพนักงานอัยการนะครับ ก็มีอำนาจที่จะยื่นคำร้องขอต่อศาลเพื่อร้องขอจัดตั้งผู้จัดการมรดกของผู้สาบสูญนั้นได้เพื่อเอาคำสั่งศาลเนี่ยไปดำเนินการเปลี่ยนแปลงทางทรัพย์สินหรือทางทะเบียนของผู้สาบสูญนั้นต่อไปนะครับผมทั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นการยื่นคำร้องขอให้ศาลสั่งให้บุคคลใดเป็นคนสาบสูญ หรือร้องขอตั้งผู้จัดการมรดกของผู้สาบสูญนะครับ ประชาชนสามารถขอความช่วยเหลือได้ที่สำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายจังหวัดที่ท่านมีภูมิลำเนาหรือสายด่วนอัยการช่วยได้โทร 1157